เมนูกักตัวโควิดระลอกสามคลัสเตอร์ไหนไม่รู้นับไม่ถ้วน
You told me you don't really do commitment, trust me. Consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved.
เฮ้ยไม่ใช่กินอย่างนั้นกินอย่างนี้ โอ้โห
นั่งกินดี
เป็นไง
ๆอีกอ่ะ
โอเค
นี่ เอาวางไว้นี่นะ
ครับผม เจ้าน้ำเศษที่เหลือ มามาชุบๆก็ได้แล้วแต่
ควันฉุยๆเลยนะ
กินให้หมดกินสับปะรดด้วย
อืม
น้ำมะเขือเทศ
น้ำละ
วัน บ้านเลย
ควันเข้าตา เป็นไงเป็นไงเป็นไง หมูนุ่มนะ
ลงมา พ่อไฟมันจะไหม้แล้วนะเบาแก๊สหน่อย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับห่างหายจากการทำคลิปไปนานนะครับเนื่องจาก ติดโควิดนะครับออกไปไหนไม่ได้เลยนะฮะ โควิดระลอกสามนี่รุนแรงมากนะครับ ก็อยากจะทักทายเพื่อนๆนะฮะก็เลยหาอะไรทำสนุกๆอยู่บ้านนะครับวันนี้เราจะมาทำอะไรกันกินดีนะครับน้องฟังกี้
บาร์บีคิวหมู
อ๋อบาร์บีคิวหมูฟังกี้ช่วยด้วยนะ ช่วยเสียบด้วยนะ อันนี้คือไม้เสียบหมูนะฮะเราซื้อมา
ใช่
อ่านี่ก็เป็น
ซอสบาร์บีคิว
น้ำราด อ่าซอสบาร์บีคิวนะฮะ
ซอสบาร์บีคิว ชุบๆแล้วก็ย่าง
อ่า รสชาติน่าจะอยู่ในตัวนี้นะครับใส่อะไรบ้างนะน้องเบล
ใช่ อันนี้มีซอสมะเขือเทศซอสพริก มีเอ่อ มีซอสปรุงรส ผงปรุงรสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พริกไทยแล้วก็ออริกาโน
อื
ประมาณนี้
ม แล้วนี่หมู
หมูหมัก
เราหมักไปแล้วตั้งแต่เช้านะครับ
ใช่
อ่าเดี๋ยวเราจะเริ่ม
โอเค
หั่นผักเครื่องเคียงกันเลยนะฮะ
โอเค
บาร์บีคิวมันต้องมี
ใส่อันไหนก่อน
สับปะรดใช่ไหมแล้วก็มีอันนี้เขาเรียกอะไรนะมะเขือ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศลูกจิ๋วๆอ่ะเขาเรียกอะไรไม่รู้
มะเขือเทศสีดาปะ
อ๋อเหรอไม่รู้เหมือนกันแล้วก็หอมหัวใหญ่
ไม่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 มั่นใจ ใช่ไม่มีพริกเพราะว่าเด็กไม่กินอาจจะไม่ใส่อ่ะใส่อันไหนก่อน
อืม อ่าวางพักไว้ก่อน
อ่ะ อ่ะทีนี้อ่ะฟังกี้ จัดการอ่ะ
ได้เหรอฟังกี้ได้เหรอ
เสียบอะไรก่อนนะ
อันไหนแล้วแต่หนูอ่ะเอาหอมก่อนเอาหอมลองเสียบก่อน อ่าแล้วแต่หนูอ่ะ
เดี๋ยวตรงนี้นะ
ได้ ขึ้นอีกเอาขึ้นอีกยาวไป
นี่เหรอ
ได้ค่ะอย่างนั้นก็ได้
ต่อไป
เอาหอมก็ได้เนี่ยหอมเนี่ย
ใช่ไหม
นี่เสียบให้มันอย่างนี้นี่
เสียบตามแบบอะเก้ประมาณประมาณนั้น
หนูนั่งดีๆดิหนูอย่าลุกลิกลุกลิกดิมันจะทิ่มเสียว อันนี้มันแข็งเดี๋ยวเสียบให้ก็ได้เดี๋ยวมันจะทิ่มมือ
อืม
อืมอ่ะ
เสียบก็ได้ โอเคต่อไปหมู
นะจะหั่นอันนี้ไว้ให้แล้วหนูก็เสียบโอเคไหม
เอา
ไม่เป็นไร อืม นี่ เสียบอย่างนี้ จะปักเหมือนแตงโมเลยนะเราก็เสียบ ระวังที่มือ
ตาน้ำเลย
ไม่เสียบ
ย่าย่า ต่อไปเอาสับปะรด โอ้ยเก็บ นี่
อันนี้ทำแบบเต็มไม้เลย
เสียบเหมือนหมูปิ้งอย่างนี้ก็ได้
อ๋อ
มันจะได้แผ่ๆ มันได้แผ่ๆไม่อันนี้
อย่างเงี้ย
อ่ามันจะได้แผ่ๆสุกเร็ว
มันมันจะหงายตลอดเลย
ๆอะไรหรอกห้อยๆนิดหน่อย
นี่ เอาวางไว้นี่นะ
ครับผม
แบบแผล
เดี๋ยวใจเย็นๆมันยังเต็มอยู่เลยหนูจะรีบไปไหนเรา ยังมันยังแน่นอยู่เลยจะรีบใส่ไปไหน
อ้าวสับปะรดตรงนี้เต็มเลย
สมาชิกแน่นขนาดแล้วนะฮะตอนนี้ ช่วยกันลุมเสียบ
กระเทศ
พังๆไหม
เออนี่ย่างได้แล้วเนี่ยเริ่มย่างได้ละติดติดแก๊สย่างได้ละ
โอเคติดเลยนะ
อ่าฮะ
หมูก่อน
อ้าวติดแก๊สติดแก๊ส
ติดแล้ว
อ่าติดแล้ว
อันนี้นะเสียบให้หนูหน่อยนะ
ได้ค่ะ
ลองไฟ จะไฟลุกไฟก็น่านี้ก็ได้
มันบังกล้อง
อ๋อ
อ่ะเอาปักหัวใส่มงใส่มงก่อน
ไปงง
อันนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวปัก ไอ้นี่ หัวหายไปไหนวะ อ๋อต้องปัก
ไม้ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหั่นไว้ให้นี่
จำไว้นะ
เอานี่ก่อน
เสียบของใครของมันนะ <laughs> จำของตัวเองไว้ด้วย จำไม้ตัวเองไว้ด้วย
เจ้าน้ำเศษที่เหลือ มามาชุบๆก็ได้แล้วแต่เออ
อืม
แล้วแต่สูตร
มันมีสับปะรดอีกเหรอพี่
หมดแล้วอ่ะ
อ๋อหมดแล้ว
กินอีกปะล่ะกินกินปะล่ะกินได้ปะ
แบบไม่มีสับปะรดเหรอ
ไม่สับปะรดอะกินได้หรือเปล่าเห็นปังกี้บอกมันกัดปากแล้วไม่ค่อยกิน
อ๋อผมก็กินได้นะสับปะรด
ถ้ากินได้ปั่นจักรยานไปซื้อ
อ๋อได้
ร้านหน้าสโมสรอ่ะยี่สิบบาท
สับปะรด
อ่ะ
แป๊บนึงไม่ทัน
เอาผมขยับมานี่ตรงนี้นิดนึงนะ
อืม
อ้าว
ใจเย็นๆพ่อหนุ่ม
อันนี้มา
เดี๋ยวดิแล้วดูมือดินี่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 
อ้าวเฮ้ย
เดี๋ยวกว่าแล้ว เดี๋ยวหั่นสับปะรดก่อนแล้วเดี๋ยวว่าค่อยอันนี้หมู
ทำไมมันผิดๆเนี่ย
นิดนิด
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan.
ปังกี้ลองชิมสิเป็นไง
No one ever wanna play
เป็นไง
อร่อย
อ๋อ
อร่อยอ่ะฟังสิ่
อร อยต้องบอก
เนาะ
นี่ผมจะชิมหนึ่งไม้นะฮะ ควันฉุยๆเลยนะ
กินให้หมดกินสับปะรดด้วย
อืม
พี่แพ้มะเขือเทศ
น้ำราดอร่อยอ่ะ
พี่ไม่ชอบกินมะเขือเทศพี่ก็กินมัน ถามไม่ได้เลย
อืม ใช้ได้อ่ะ
ถ้ากาปากแล้วมันจะพูดนะ
อืม
มันไม่กัดปากจริง
แก้เป็นไง
อร่อยนะ
เจาะแก้นี่เจาะเจาะแก้เจาะแก้
อร่อยนะ
เฮ้ยไม่ใช่กินอย่างนั้นกินอย่างนี้ โอ้โห
ๆนั่งกินดีๆ
เป็นไง
สวยเนาะ ดีอ่ะ
โอเค Yeah.
หิวหรือเปล่าเนี่ย หิวเหรอ หิวข้าวเหรอ
เอา
ทำไมมันเลอะเทอะอย่างนี้ร้านนี้
เฮ้ย ไอ้กระเทียมอะ
หอมหอมใหญ่
เยี่ยมเลย ลองทำกินกันเองที่บ้านได้นะครับ
ทำง่าย
อร่อยมาก ทำง่ายๆ
เอามะเขือเทศ
อืม
เอามะเขือเทศใส่เข้าไปในสับ
เรียกว่า
ทำ
เมนูกักตัวโควิดระลอกสาม คลัสเตอร์ไหนไม่รู้ นับไม่ถ้วน
อร่อย
หอมใหญ่ อืม
แต่ก็รสหวาน หวานฉ่ำเลย
ชอบกินหอมใหญ่
อร่อยหนูก็ชอบกิน มาเล็กเก้ ก็คือกินหมูบางๆเนาะใช่ไหม มาละห้าบาท
ห้าบาทจะไปเอาอะไร
บาง
พี่มูชิมหน่อยดิฝีมือตัวเอง
วันคุ้มบ้านเลย
ควันเข้าตา เป็นไงเป็นไงเป็นไง
น่า
หมูนุ่มนะ
ลองมา ลองมามาดู
เออ อร่อยเกินคาด
ๆให้กี่คะแนนพ่อ
เต็มสิบอ่ะ เอาสักเก้าแล้วกันอ่ะ เอาสักเก้าแล้วกัน อีกคะแนนหนึ่งเอาไว้ให้ร้านที่เขาแบบขึ้นชื่อลือชา เราไม่ใช่ร้าน อืม
ชิมชิม กินฝีมือตัวเอง อร่อย
เป็นไง
อร่อย อืม
น้
ชมเราก็ต้องบอกว่าอร่อยสิ
ข้างหลังเลียไม้แบบแบบแบบเลย ปาก
ได้อยู่อืมไม่ได้แบบสุกมาก
พ่อก็เลยปาก
นุ่มๆ
ชิมชิมนี่อร่อยป่ะ ชิมนี่อร่อยป่ะ
แมสแมส
อื้อหือ
ให้กี่คะแนนเขาก็ให้กี่คะแนน
เป็นไงเป็นไง ให้กี่คะแนน
ให้เป็นเก็บ
ว้า
อืม อื้อหืออื้อหือ
แปด
อ่า
แต่ถ้าชวนทั้งคู่แล้วไม่เป็นเกมก็ขอโทษ ลงมา พ่อไฟมันจะไหม้แล้วน่ะเบาแก๊สหน่อย เท่าไหร่ แหมทำมันไม่ให้ดู
ขอดูหน่อยสิ น่าเจ็บ
มันก็ต้องเห็นอยู่แล้วเปล่า
เล่นยังไงพ่อยังเล่นไม่เป็นเลย
อ่าไหนดูของกิ๊บดิ มาได้เท่าไหร่วะ โอ้ อ่ะ
สิบสี่
แบบนี้ใครชนะอ่ะแบบนี้ใครชนะอย่าไม่ต้องบอกนะฟังกี้แบบนี้ใครชนะ ใครแพ้เพราะว่า
เพราะว่า อันนี้มันเป็นสีแดงอันนี้เป็นสีดำ
ไหนบอกเล่นเป็นก็เรียกเล่นไม่เป็น โอ้ย เลิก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 
จบแล้ว
มานี่
เอ่อ เอ่อสำหรับคลิปบาร์บีคิวนะครับบาร์บีคิวในยามกักตัวนะครับก็
คิวคาต้า
น่าจะ ประมาณนี้นะครับ ต้องขอบอกนะครับรสชาติอร่อยมากนะฮะ น้องเบลบอกจะทำตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วผมเบรกไว้นะฮะคิดว่าโอ้ไม่น่าอร่อย
ทำเพื่ออะไรฟังกี้
ทำเพื่ออะไรเนี่ย
เดี๋ยวมันเปียก
ทำเพื่ออะไรเนี่ย
เป็นแมลงสาบเหรอ เก็บเก็บเก็บ
ก็ ขอบคุณที่ติดตาม Navigaton Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับช่วงนี้โควิดไม่ได้ออกไปทำคลิปนอกบ้านเลยนะฮะ ช่วงนี้ก็เลยหาอะไรสนุกสนุกทำในบ้านนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เอ็กโอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ